คลิปนี้เรามาชวนปลูกผักโขมแดงในเข่งกันค่ะ เหมาะสำหรับคนพื้นที่น้อย ปลูกไว้บริเวณบ้านของเราค่ะ ใช้เวลาปลูกไม่นาน ไม่ถึงเดือนก็เก็บกินได้แล้วค่ะ เรามาดูวิธีการปลูกในคลิปนี้กันนะคะ วิธีการปลูกผักโขมในคลิปนี้ เราใช้วิธีการหว่านเมล็ดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะปลูกใส่เข่งขนาด สิบห้า นิ้ว รองก้นเข่งด้วยใบไม้แห้งก่อนนะคะ ชั้นต่อไปเราก็จะโรยปุ๋ยคอกทับลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มธาตุอาหารให้กับดินค่ะ สำหรับดินปลูกเราใช้ดินเก่ามาปรุงใหม่ค่ะ สำหรับวิธีปรุงดินเก่านำกลับมาใช้ใหม่ สามารถไปดูคลิปย้อนหลังในช่องของเราได้ค่ะ ตักดินใส่ลงไปจนเต็มเข่งค่ะ หลังจากเกลี่ยดินให้เรียบเสมอกันแล้ว แล้วเราก็มาโรยเมล็ดกันค่ะ พยายามโรยเมล็ดห่างๆ ให้กระจายจนเต็มเข่งนะคะ โรยเมล็ดเสร็จแล้ว ก็ใช้ขุยมะพร้าวโรยกลบเมล็ดเพื่อช่วยเก็บความชุ่มชื้นอีกทางหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้น้ำส้มควันไม้ผสมน้ำรดให้ชุ่มค่ะ เพื่อช่วยป้องกันเชื้อราและเร่งเมล็ดให้งอกเร็วขึ้นด้วยค่ะ เราจะคลุมสแลนกันแดดไว้สามวันค่ะ ช่วงนี้เราจะเปิดสแลนรดน้ำเช้าเย็นทุกวันนะคะ เรามาดูวิธีการดูแลผักโขมแดงกันค่ะ วันที่สี่ เอาสแลนออกเมล็ดงอกเยอะเลยค่ะ ช่วงนี้เราจะรดน้ำเช้าเย็นทุกวันนะคะ วันที่เจ็ดเราจะใช้ฮอร์โมนนมสดผสมกับน้ำพ่นในตอนเช้า เราจะพ่นสามวันครั้งค่ะ วันที่สิบ ต้นผักโขมแดงงอกเยอะมากเลยค่ะ วันนี้เราจะถอนต้นเล็กๆที่เบียดกันแน่นออกบางส่วนค่ะ ก็จะทำให้ต้นที่เหลืออยู่เนี่ยเจริญเติบโตได้เต็มที่ แล้วก็ไม่แย่งอาหารกันค่ะ วันที่สิบเอ็ด เราพ่นฮอร์โมนนมสดอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันที่สิบสี่ เราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมน้ำรดในตอนเช้า ถ้าไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ใช้ อี เอ็ม แทนก็ได้นะคะ เราจะรด ห้าถึงเจ็ด วันครั้งค่ะ วันที่สิบเจ็ดแล้วนะคะ เราใช้ฮอร์โมนนมสดพ่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราปลูกผักโขมมาครบ ยี่สิบ วันแล้วค่ะ สังเกตดูจะเห็นว่าต้นเนี่ยโตเร็วมากเลยค่ะ แล้วก็เบียดกันแน่นด้วย จะถอนทิ้งก็เสียดาย วันนี้เราเลยย้ายต้นเล็กๆออก เพื่อไปปลูกในเข่งขนาด สิบ นิ้วครึ่งค่ะ รอบนี้เราใช้ดินผสมใหม่ค่ะ โดยใช้ดินใบก้ามปูหมัก สามส่วน ปุ๋ยคอกหมัก หนึ่งส่วน และก็แกลบหมักอีกหนึ่งส่วนค่ะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ รองก้นเข่งด้วยใบไม้แห้งค่ะ ตักดินใส่จนเต็มเข่งนะคะ เลือกถอนต้นเล็กๆออกมาค่ะ พยายามถอนให้ติดมาทั้งดินทั้งรากนะคะ แล้วเราก็เด็ดใบออกครึ่งใบเพื่อลดการคายน้ำค่ะ จะทำให้ผักเนี่ยตั้งตัวได้เร็วขึ้น เจาะหลุมเตรียมไว้ แปดถึงสิบ หลุมนะคะ นำผักโขมลงปลูกในหลุมทีละต้น แล้วกดโคนต้นเบาๆค่ะ ปลูกเสร็จแล้วเราก็กลบหน้าดินด้วยกาบมะพร้าวสับค่ะ ปลูกเสร็จแล้วเราก็นำไปวางไว้ในที่ร่มประมาณ สาม วันค่ะ จะทำให้ผักตั้งตัวได้เร็วขึ้น และไม่เหี่ยวเฉาด้วยค่ะ ช่วงนี้เราก็รดน้ำเช้าเย็นทุกวันนะคะ เรามาดูวิธีการดูแลผักโขมที่เราย้ายมาปลูกในเข่งเล็กกันค่ะ เราจะใช้ฮอร์โมนนมสดผสมกับน้ำพ่นหรือรด สามวันครั้งค่ะ และใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือใช้ อี เอ็ม ผสมน้ำรด ห้าถึงเจ็ด วันครั้งค่ะ หลังจากที่เราปลูกผักโขมแดงมา สามสิบ วัน พร้อมที่จะตัดไปทำอาหารได้แล้วค่ะ การนำผักโขมแดงไปทำอาหาร ควรทำให้สุกก่อนนะคะ ไม่ควรกินสดค่ะ เมนูอาหารจากผักโขมแดงก็อย่างเช่น ลวกจิ้มน้ำพริก ผัดไฟแดง ต้มจืด ผักโขมแดงอบชีส หรือจะทำซุปผักโขมแดงก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครชอบทำน้ำดื่มแบบน้ำผักผลไม้ปั่น เราก็นำผักโขมแดงเนี่ยไปลวก แล้วใส่เพิ่มลงไป ก็จะทำให้น้ำปั่นเนี่ยมีสีแดงสวยน่าทานมากค่ะ เรามาดูประโยชน์ของผักโขมแดงกันค่ะ ผักโขมแดงนี้นะคะ จะมีโปรตีนและแคลเซียม ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟัน สร้างเนื้อเยื่อและกล้ามเนื้อ มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยป้องกันอาการอักเสบของร่างกาย แล้วก็มีไฟเบอร์ช่วยระบบการย่อยอาหาร ระบบขับถ่าย และช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดได้ด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ วิธีการปลูกผักโขมแดงในเข่ง ทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คลิปต่อไปอยากให้ปู่ย่าทำอะไรช่วยกันคอมเมนต์มานะคะ ปลูกผักกินเองสุขภาพดีกันทั้งครอบครัวค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยค่ะ